ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 เจาะ 10 13 เน้น 14 15 เจาะ 20 24 เน้น 23 และ 25 ชุด 3 ตัว 512 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ